โอเค วันนี้ว่าด้วยเรื่องของ ไฟถนน solarcell แบบแยกแผงออกจากกัน สวัสดีครับวันนี้ร้าน The Solar Cell นะครับ วันนี้เราจะมาดูโคมไฟถนน solarcell แบบแยกแผงนะครับซึ่งมีโค้ด JD 198 นะครับกับ JD 298 2ตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ2ตัวนี้แตกต่างกันที่ขนาดของตัวโคมและกำลังวัตต์ ตัว 198 นี้นะครับ เป็นโคมขนาดเล็กกว่าให้กำลังแสง 80 วัตต์นะครับส่วนตัวใหญ่ ตัวนี้ให้กำลังแสง 120 วัตต์นะครับเป็นโคมไฟแบบเดียวกัน ประเภทเดียวกันนะครับแบบไฟถนนแบบแยกแผงแล้วก็มีก้านมาให้ประมาณ60 เซนติเมตรนะครับดังนั้น ลูกค้าที่จะนำโคมไฟตัวนี้ไปใช้งาน ย่อมใช้งานกลางแจ้ง ติดผนัง ติดกับเสาแต่ต้องไปทำตัวยึดด้านหลัง นะครับ ก็การใช้งานนะครับของโคมไฟตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน นะครับคร่าวๆนะครับเพราะว่าโคมไฟทั้งสองโคมนี้เราได้ทำรีวิวแยกย่อยกันไปแล้วนะครับว่าตัวโคมมีอะไรมาบ้างแล้วก็ในตัวโคมเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เรามาดูภาพรวมกัน ว่าขนาดของตัวโคมทั้งสองโคมเนี่ย มันแตกต่างกันเยอะไหมนะครับหน้าตาเวลาเราประกอบแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร ดังนั้นเดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับ โคมไฟตัว JD นะครับก็ของ jindian JD 198 ตัวนี้ 80 วัตต์ JD 298 ตัวนี้ 120 วัตต์นะครับขนาดต่างกันเยอะมากเลยนะครับ ระหว่าง 80 กับ 120 วัตต์นะครับซึ่งเป็นไปตามปกติอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราประกอบโคมไฟตัวนี้ นะครับ มันจะได้ลักษณะแบบนี้ เราสามารถ ขยับแผงให้หันไปหาแสงได้ ต่างจากโคมไฟแบบแผงในตัว โคมไฟแบบแผงในตัวพอมันยื่นไปแล้วแผงมันอยู่ด้านบน ยังไงซะ มันก็รับแสงได้แค่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียว นะครับแต่ไอโคมไฟประเภทนี้เราสามารถปรับ แผง solarcell นะครับ ให้มันหันไปหา ตำแหน่งของแสงที่ต้องการได้ และที่สำคัญไปกว่านั้น มันสามารถต่อสายเพิ่มเพื่อเอาแผงไปไว้ในตำแหน่งอื่น ให้มันรับแสงได้มากกว่าเดิมได้ด้วย นะครับอันนี้เป็นโคมไฟถนน solarcell รุ่น JD 298 กับ JD 198 นะครับซึ่งเป็นไฟถนนแบบแยกแผง ตัวนี้ทำงานติดตลอดเวลา นะครับไม่ motion นะครับ เราสามารถ ใช้รีโมทเปิดปิดได้เองด้วยนะครับตั้งให้ auto ได้ด้วยแต่ทางร้านแนะนำว่า ในเมื่อเราใช้โคมไฟ solarcell ตัวนี้แล้ว เราใช้งานแบบ auto ไปเลยดีกว่า นะครับ แล้วก็ประเภทการใช้งานนะครับถ้าผมแนะนำผมจะแนะนำให้ใช้โคมไฟ solarcell ประเภทนี้ นะครับ ตำแหน่งหน้าบ้าน ในสวน ติดกับเสา หรือติดกับกำแพงบริเวณที่โดนแดด นะครับดังนั้น มันจะใช้งานได้เต็มที่ นะครับสำหรับโคมไฟ solarcell ตัวนี้ซึ่งมันออกแบบให้มันมีลักษณะเป็นเหมือนไฟถนน เป็นกิ่งยื่นออกไปแล้วก็มีตัวไฟนะครับแต่ตัวแผง solarcell นั้นสามารถปรับทิศทางได้ด้านบน นะครับอันนี้เป็น ไฟ solarcell แบบ แยกแผงนะครับด้านในเป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่อายุการใช้งานของมันคือประมาณ2ปี นะครับถึงแบตถึงจะเริ่มเสื่อมลง แล้วก็แบตสามารถเปลี่ยนได้ เราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมฟอสเฟตดังนั้น คุณสมบัติของแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นคุณสมบัติที่เหมาะสำหรับยุคนี้ เต็มที่นะครับดังนั้นเราใช้งานโคมไฟ solarcell ตัวนี้ ได้เต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน ถนนทางเดิน บริเวณรอบบ้านที่สามารถแดดสามารถส่องมาที่แผง solarcell ได้นะครับมันจะทำงานมันจะทำให้ ชาร์จไฟลงไปที่แบตเตอรี่ได้นะครับดังนั้นเราต้องเสียค่าไฟไหมเราไม่ต้องเสียค่าไฟเลยที่เราบอกว่า เราไม่ต้องเสียค่าไฟเมื่อเราติดโคมตัวนี้ เราสามารถปิดหลอดไฟข้างๆบ้านไปได้เราก็ใช้ไฟตัวนี้อย่างเดียวนะครับซึ่ง มัน รับแสงแดดมาแล้วก็เปลี่ยนจากแสงแดดให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเก็บไว้ในแบตเตอรี่ในตัวโคม นะครับดังนั้น2ปีลูกค้าไม่ต้องเสียค่าอะไรเลย ไม่ต้องเสียค่าไฟ นะครับ เราใช้ไฟจากตัวโคมนี้ถามว่าปีที่3เสียไหมปีที่3อายุการใช้งานของแบตเตอรี่มันจะลดลง อย่างเช่นเราเคยเปิดได้ถึงตี 4ตี 5ไฟมันอาจจะถึงประมาณตี 2ตี 3ซึ่งมันก็ยังใช้งานได้ถ้าเรายังพอใจกับระดับแสงหรือระยะเวลาที่มันส่องสว่าง อยู่นั้นเราก็ยังไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไร นะครับถึงเวลาที่เราบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยน เราก็เปลี่ยนได้เราก็แค่ ถอดตัวโคมเนี้ยเอาไปที่ ร้านอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆบอกเขาว่าเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างในตัวโคมเขาก็จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่มีขายอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดสามารถหาซื้อได้และที่สำคัญ มันก็สามารถสั่งจากร้านที่เราซื้อได้ด้วย นะครับดังนั้นผมฝากไว้ว่าโคมไฟ solarcell ตัวนี้เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มาทำให้เกิดแสงสว่างตอนกลางคืนนะครับซึ่งเราไม่มีค่าใช้จ่ายมันเป็นพลังงานสะอาด เราควรที่จะติดโคมประเภทนี้ ไว้เยอะๆเพื่อประหยัดพลังงาน นะครับ อันดับที่ 1 มันประหยัดพลังงานแน่นอน อันดับที่ 2 มันประหยัดสตางค์เรา เราไม่ต้องไปเสียค่าไฟ นะครับ อันดับที่ 3 เป็นสิ่งที่ทุกคนบอกคือ มันเป็นพลังงานสะอาดมันรักโลก นะครับ 3 ข้อนี้ เราเห็นประโยชน์ของมันเต็มที่ละ กับการที่เรา เสียเงินซื้อในช่วงแรกไปนะครับ ซึ่งเมื่อเราหารจำนวนวันที่ เราใช้งานเนี่ยมันคุ้มพอสมควรเลย นะครับ ดังนั้น โคมไฟที่เราบอกว่าเป็น JD 198 JD 298 JD 399 เป็นโคมไฟถนนแบบแยกแผงนะครับ ซึ่งมีขนาดต่างกันนะครับ ตัว 198 80 วัตต์ ตัว 298 120 วัตต์ ดังนั้นลูกค้าที่สนใจไฟถนน solarcell นะครับ แบบนี้แบบแยกแผงนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้ทั้ง 2 รุ่นนี้สามารถสั่งซื้อสินค้าจากทางร้านได้ตามเบอร์ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ